เงาเล่าเรื่อง เรื่องราวเริ่มขึ้น เมื่อนายตำรวจได้ตามจับผู้ร้ายที่หลบซ่อนเข้าไปในป่า แต่สิ่งที่เขาตามมาหานั้น ได้นำพาเขาไปเจอกับสิ่งที่ไม่ควรเห็น เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า วัดร้างกลางป่า เรื่องนี้เป็นประสบการณ์หลอนของหมวดพงษ์นายตำรวจวัย 38 ปี ที่ประจำอยู่กองปราบพิเศษ หลังจากได้รับคดีสะเทือนขวัญ ที่หญิงสาวคนหนึ่งถูกฆ่าตัดหัว อยู่ภายในห้องพักเขตชานเมือง จากภาพกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้นั้น ได้พบผู้ก่อคดี และได้สืบต่อว่า คนร้ายเป็นเพศชาย ชื่อยงยุทธ ซึ่งหลังจากก่อเหตุแล้ว เขาได้วิ่งหนีเข้าไปในป่า หลังวัดร้างแห่งหนึ่งและหายตัวไป เพื่อนของผู้ตายได้ให้การกับตำรวจว่า ยงยุทธได้คบหากับผู้ตายมาหลายเดือนแล้ว เขาเป็นคนนิสัยดี แต่ติดที่เป็นคนชอบเล่นไสยศาสตร์ จนบางทีผู้ตายก็รู้สึกกลัว และขอมานอนกับตนบ่อยๆ แต่ก่อนที่จะเกิดเหตุ ผู้ตายได้มาบอกให้ฟังว่า พี่ยุทธเขาบ้าไปแล้ว อยู่ดีๆแกก็พูดคนเดียว แล้วแกก็เอามีดกรีดแขนตัวเอง แล้วพอวันต่อมาก็ได้เกิดเหตุสลดขึ้น เมื่อสอบปากคำเสร็จ เรื่องก็ได้ส่งไปถึงหัวหน้า และได้มีการจัดชุดปฏิบัติการตามจับผู้ร้ายขึ้น หมวดพงกับลูกน้องสองคนคือ จ่าศักดิ์และสิบตรีเนตร ได้รับภารกิจให้ตามล่าคนร้ายคนนี้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ทำให้เขาไม่อาจลืม วันแรกของการตามจับ พวกเขาเดินทางเข้าสู่ป่าวังงู ตามเบาะแสที่ได้รับจากคำให้การ ก่อนที่จะเข้าไปนั้น หมวดพงก็ได้ไปสอบถามกับชาวบ้าน เกี่ยวกับป่าวังงูนั้น ว่ามีเส้นทางไหนบ้างที่ใช้กันบ่อยๆ แต่ชาวบ้านก็บอกกับหมวดพงว่า มันไม่มีใครเขาเข้าไปกันหรอกคุณตำรวจ ป่านั้นมันมีอาถรรพ์ ครั้งล่าสุดที่มีคนเข้าไปก็เมื่อปีที่แล้ว จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่กลับออกมาเลย เขาเล่าลือกันว่าป่าแห่งนี้ เคยเป็นที่ตั้งของลัทธิวิญญาณ เป็นที่ต้องห้าม ใครเข้าไปมักไม่ได้กลับออกมา พอหมวดพงได้ยินอย่างนั้น ก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก แต่หน้าที่ก็คือหน้าที่ ถ้ามากลัวกับเรื่องแค่นี้ ก็ไม่สมควรมาเป็นตำรวจหรอก หมวดพงคิด ทั้งสามคนได้เดินเข้าไปข้างในป่า เส้นทางเดินรกเรื้อ มีแต่ความอึดอัด เสียงฝีเท้าย่ำลงบนใบไม้แห้ง ดังเหมือนมีคนเดินตามมา ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง พอเดินไปได้สักพัก พวกเขาก็ได้เจอกับศาลไม้เก่า ตั้งอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ รอบๆศาลมีหัวตุ๊กตาดินเผาอยู่เต็มศาลไปหมด หัวของตุ๊กตานั้นหันหน้ามาทางเดียวกันทั้งหมด แต่จู่ๆหัวตุ๊กตาก็กลิ้งตกลงมาเอง และมีลมพัดมาเบาๆ พร้อมกับเสียงที่กระซิบแผ่วเบาว่า กลับไปซะ หมวดครับได้ยินอะไรไหมครับจ่าศักดิ์ถามขึ้นพร้อมกับทำหน้าตกใจ หมวดพงแม้จะได้ยินเหมือนกัน แต่ก็บอกกับจ่าศักดิ์ไปว่า จ่าคงจะหูแว่วแล้วละมั้ง มันเป็นแค่เสียงลมเอง ถึงแม้จะรู้อยู่แก่ใจว่าไม่ใช่เสียงลม แต่ถ้าเกิดมากลัวกันตั้งแต่เริ่มต้น ภารกิจที่ได้รับมอบหมายมา อาจจะต้องหยุดลงก็ได้ จากนั้นหมวดพงก็สั่งให้เดินทางต่อ เมื่อเดินต่อไปเรื่อยๆ พวกเขาก็เจอกับบ้านไม้เก่า บ้านนั้นเหมือนจะมีอายุเป็นร้อยปีด้วยซ้ำ ทั้งๆที่ไม่ควรมีใครอาศัยอยู่ แต่ในบ้านกลับมีแสงตะเกียงสว่างอยู่ภายใน พอทั้งสามค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ตัวบ้าน ก็ได้เห็นว่าข้างในบ้าน มีรองเท้าแตะวางเรียงกัน7 คู่ กับข้าวและน้ำที่ดูเหมือนเพิ่งจัดไว้ หมวดพงรู้สึกผิดปกติ จึงคิดถึงเรื่องที่ชาวบ้านเล่า ว่ามีคนเข้ามาแล้วแต่ไม่ได้กลับออกไปอีกเลย อาจจะเป็นเพราะมาใช้ชีวิตอยู่ในป่าก็เป็นได้ หมวดพงพูดขึ้น แต่ยังไม่ทันพูดจบดี สิบตรีเนตรก็ได้ดึงทั้งสองคนมาหลบที่หลังต้นไม้ อะไรของมึงวะ ไอเนตร ดึงซะหลังแทบหัก จ่าศักดิ์ได้ถามขึ้น เงียบก่อนจ่า เดี๋ยวมันรู้ตัว ลองมองไปที่ชั้นสองสิ สิบตรีเนตรบอก ทั้งสองมองขึ้นไปที่บนบ้าน ถึงกับต้องอ้าปากค้าง ที่บนบ้านนั้นมีร่างที่แต่งตัวคล้ายพระ แต่ไม่มีหัว คลานอยู่ช้าๆ พร้อมเสียงครวญเบาๆว่า ออกมาสิ มากินข้าวด้วยกัน พอได้ยินแบบนั้น ทั้งสามคนรีบวิ่งหนีออกมาทันที โดยไม่หันหลังกลับ นี่มันคือเรื่องจริงหรอครับหมวด จ่าศักดิ์ถามขึ้นพร้อมกับหอบเพราะความเหนื่อย ก็คงจะจริงนั่นแหละจ่า เห็นกับตาชัดซักขนาดนั้น แล้วเราจะเอาไงกันต่อดีละครับ สิบตรีเนตรถามขึ้น ก็คงต้องกลับออกไปก่อน แล้วค่อยขอกำลังเสริม และคงต้องหาพรานเก่งๆมานำทางแล้วล่ะ ขืนเดินไปสุ่มสี่สุ่มห้า อาจจะโดนอาถรรพ์ป่าเล่นงาน อย่างชาวบ้านว่าก็ได้ มาถึงขั้นนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้ว พวกเขาทั้งสามจึงตัดสินใจที่จะเดินทางกลับ แต่เมื่อพวกเขาเดินไปได้สักพัก พวกเขาพบว่า พวกเขาเดินวนอยู่ที่เดิม กลับมาเจอเส้นทางเดิม รอยเท้าที่พวกเขาเดิน ซ้ำไปซ้ำมาอยู่รอบต้นไม้ต้นเดิม หมวดพงเริ่มรู้ตัวว่ามีบางอย่างผิดปกติ และในตอนนั้นเอง เสียงในวิทยุของสิบตรีเนตรก็ดังขึ้นว่า รับทราบครับหมวด เรารออยู่ที่วัดแล้ว ทั้งที่ยังไม่มีใครติดต่อไป พวกเขาตกใจมาก และเมื่อสิบตรีเนตรกำลังจะพูดกลับ เพื่อถามว่านั่นใคร วิทยุก็ระเบิดคามือของเขาต่อหน้าต่อตา สิบตรีเนตรโยนวิทยุทิ้งในทันที แล้วพูดว่า พวกเราโดนแล้วล่ะครับหมวด จ่า จะเกิดอะไรกับเราบ้างละทีนี้ ใจเย็นก่อนหมู่ ตอนนี้เราต้องหาทางออกไปก่อน หมวดพงพูดขึ้นทันที ที่เห็นสิบตรีเนตรเริ่มสติแตก พวกเขาได้คุยกันว่า จะเดินย้อนรอยเท้าที่เราเดินวนกันมา เพื่อจะหลุดออกไปได้ ระหว่างที่เดินฝ่าลานต้นไม้ใหญ่ ก็ได้พบกับซากสัตว์จำนวนมาก แต่ที่แปลกคือ ทั้งซากกับกระดูกไม่มีส่วนหัวเลย ทันใดนั้นเอง เสียงลมหายใจดังแผ่วมาในอากาศ พร้อมคำพูดเบาๆ เข้าไปสิ ท่านรออยู่ ทั้งสามพอได้ยินเสียง จึงได้มองหาต้นเสียงนั้น พอมองไปบนกิ่งไม้สูง ก็พบกับเงาดำคล้ายพระนั่งสมาธิ แต่พอส่องไฟฉายไปที่เงานั้นมันก็ได้เลือนหายไป เหลือแค่เพียงเศษจีวรเก่าผูกติดกับกิ่งไม้ พอเห็นอย่างนั้น ทั้งสามก็เข่าอ่อนทรุดตัวลงกับพื้น ด้วยความตกใจ คนที่มีอาการหนักที่สุด คงจะเป็นสิบตรีเนตร เขานั่งร้องไห้และพรึมพรำออกมาว่า เราไม่รอดแน่ เราไม่รอดแน่ พูดซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้น จนจ่าศักดิ์แกเอาพระไปให้ แล้วพูดปลอบ สิบตรีเนตรถึงได้ใจเย็นลง เอาไงต่อละครับหมวด จ่าศักดิ์ถามขึ้น ขอผมคิดก่อนนะจ่า ผมก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย เอาเป็นว่าเราพักเอาแรงก่อน สัก 20 นาทีแล้วกัน ระหว่างนี้จะได้คิดด้วย ว่าจะเอายังไงต่อ รับทราบครับ ทั้งสองตอบเป็นเสียงเดียวกัน พอพักเสร็จ หมวดพงก็ได้หากิ่งไม้มาหาทิศ แบบวิธีโบราณ เพราะทั้งโทรศัพท์และเข็มทิศไม่สามารถใช้ได้เลย พอได้ทิศที่จะไป ทั้งสามก็ออกเดินทางในทันที พอไปได้สักพัก ก็ได้เจอกับทางเดิน ปลายทางคือซุ้มประตูไม้เก่า เขียนไว้ว่า สังขารไม่เที่ยง อาหารของกรรม ทั้งสามทั้งแปลกใจและดีใจ คิดว่าอาจจะเจอกับวัดที่มีพระมาอาศัยอยู่ก็เป็นได้ เพราะสภาพวัดนั้นดูเหมือน มีคนทำความสะอาดอยู่ตลอด ไม่มีเศษใบไม้เลย พอเดินเข้ามาในวัด เสียงพระสวดแผ่วเบา ดังออกมาจากในวัด แต่เสียงสวดนั้นไม่ใช่เสียงไทย มันเป็นภาษาบาลีปนกับเสียงครวญ ฟังดูแปลกประหลาดมาก ที่กลางลานวัด มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ตั้งอยู่ตรงกลาง ฐานของพระมีคราบเลือดติดอยู่ และซากกระดูกอยู่กองหนึ่ง ทันใดนั้นสิบตรีก็ได้พูดขึ้น หมวดครับ นั่นคนร้ายครับ พอพูดจบ ทุกคนก็จับอาวุธขึ้นเตรียมพร้อม และเดินไปที่ยงยุทธ หยุด ยกมือขึ้น จ่าศักดิ์ตะโกนสั่ง เมื่อเสียงตะโกนเงียบลง คนร้ายทำท่าเหมือนจะไม่สนใจ และไม่ทำตาม เขายืนหันหลังนิ่งอยู่ใต้ต้นโพ ร่างของเขาสั่นอยู่ตลอดเวลา พอทั้งสามเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็ได้ยินยงยุทธพูดพรึมพรำเบาๆว่า ออกไปไม่ได้ มันไม่ให้ผมไป มันหิว มันหิวอีกแล้ว จากนั้นร่างของเขาก็ทรุดลง ดวงตาของเขาถูกควักออก เลือดไหลออกจากปากเป็นทาง ทั้งสามยังไม่มีเวลาได้ตกใจ ทันใดนั้นเอง พระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ตรงกลาง ค่อยๆขยับศีรษะและเงยหน้าขึ้น เผยให้เห็นโพรงดำมืดในตา และรอยยิ้มแสยะที่ไม่มีวันลืม พระองค์นั้นลุกขึ้นอย่างช้าๆ เสียงทุ้มต่ำดังกึกก้อง พร้อมกับเสียงพระสวด ที่ตอนนี้กลายเป็นเสียงพูดว่า หิว อาหาร พระพุทธรูปองค์นั้นใช้แขนขนาดมหึมา กวาดคว้าตัวสิบตรีเนตร กลืนเข้าไปทั้งตัวต่อหน้าต่อตา ไม่มีอะไรเหลือแม้แต่เศษเสื้อผ้า จ่าศักดิ์กับหมวดพงยิงปืนใส่ แต่ไม่เป็นผล ทั้งคู่จึงรีบวิ่งหนีสุดชีวิต ระหว่างที่วิ่งหนีนั้นจ่าศักดิ์พลาดลื่นตกลงไปในบ่อโบราณกลางทาง หมวดพงพยายามช่วย แต่กลับมีมือหลายๆมือ ดึงตัวจ่าศักดิ์ลงไปในบ่อ เสียงของจ่าศักดิ์ร้องดังอยู่ข้างในบ่อ หมวดพงไม่มีทางเลือกจึงถอยหลังหนี แล้ววิ่งต่อไปอย่างบ้าคลั่ง จนไปถึงหน้าผา หมวดศักดิ์ล้มลงไปกับพื้น และคิดว่าคงจะไม่รอดและล่ะ และสักพัก เสียงเดินเหยียบใบไม้ก็ไล่หลังเขามา เงานั้นออกมาจากความมืด เป็นพระพุทธรูปองค์นั้น ดวงตาลึกดำสนิท ปากของมันมีฟันแหลมคม มันยิ้มและกำลังจะวิ่งเข้ามาหาหมวดพง แต่แล้วมันก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อมีชายชราร่างสูงถือมีดพระและในมืออีกข้าง ก็ได้ถือคบไฟเดินเข้ามา กลิ่นของควันจากคบไฟนั้น มันเหม็นจนแสบจมูก และชายคนนั้นก็พูดขึ้น เอ็งจะรอให้มันกินหรือ รีบรีบลุกสิวะ พอได้ยินอย่างนั้น หมวดพงก็ได้รีบลุกขึ้น แล้ววิ่งตามชายชราไป หมวดพงวิ่งตามไป แต่พอจะหันกลับไปมองที่พระพุทธรูปนั้น ชายชราก็พูดเสียงเรียบว่า อย่ามองย้อนกลับไป ถ้ายังอยากรอดจากมัน ทั้งคู่วิ่งหลบเข้าพงไม้ วิ่งไปเส้นทางที่เขาไม่คุ้นเคย ผ่านซอกเขาเล็กๆ และต้นไม้ที่มีกลิ่นเหม็นฉุน ทุกก้าวที่วิ่ง เสียงตามหลังกลับยิ่งดังขึ้น เสียงพระสวดเพี้ยนเพี้ยนไม่เป็นภาษา กับเสียงขูดไม้ของบางสิ่ง ชายชราได้หยุดที่หน้าถ้ำเล็กๆ และจุดธูปดำ3 ดอก ปักลงพื้นดิน แล้วกล่าวเสียงต่ำ อยู่ในถ้ำนี้ อย่าออก จนกว่าจะได้ยินเสียงไก่ขัน ในถ้ำนั้น มีเพียงความมืดกับกลิ่นหญ้าแห้ง หมวดพงหลับไปเพราะความเหนื่อยล้า ก่อนตื่นขึ้นมาพบว่า ฟ้าสางแล้ว และมีชายชรานั่งเฝ้าอยู่หน้าถ้ำทั้งคืน หมวดพงได้พูดขอบคุณชายชรา และได้ถามว่าลุงชื่ออะไร ทำไมถึงมาอยู่ในป่านี้ ลุงแกบอกว่าชื่อทัพ แกเป็นพรานป่า อยู่หมู่บ้านที่อยู่หน้าทางเข้าป่า ลุงทัพเล่าว่า แกเข้ามาในป่ากับเพื่อน6 คน และหลงเข้าไปเจอกับวัด จะว่าหลงก็ไม่ได้ เพราะแกเข้าออกป่านี้บ่อย จนชำนาญแล้ว แต่วันหนึ่งที่เข้าป่ามากัน จู่ๆ ก็เหมือน หลุดเข้ามาอีกมิติหนึ่ง และไปเจอกับวัดเข้า เพื่อนของแก5 คนนั้น โดนกินหมดยกเว้นแก จะเรียกว่าโชคดีก็ได้ เพราะว่าตอนที่หนีกันชุลมุนนั้น แกได้วิ่งมาทางนี้ และแกสังเกตว่า พอวิ่งผ่านต้นไม้ที่มียางและกลิ่นเหม็นๆนี้ พระพุทธรูปนั้นจะไม่เข้ามาใกล้ แกใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำนี้มานาน และได้หาวิธีที่จะออกจากป่านี้ทุกวัน จนในที่สุดแกก็รู้ว่าสิ่งนั้น มันไม่ชอบกลิ่นของไม้ยางนี้ ยิ่งถ้าเผาไม้นี้ผลของมันยิ่งดีขึ้น พอพูดจบ ลุงทัพก็ยื่นกระเป๋าให้หมวดพง ในกระเป๋านั้นมีคบเพลิงอยู่หลายอันมาก ทั้งสองจุดคบเพลิง แล้วเดินทางเพื่อจะออกจากป่า ไม่นานนัก ก็ได้มาถึงที่ศาลไม้เก่า ที่มีตุ๊กตาดินเผาวางไว้อยู่ ลุงทัพยกมือไหว้ศาลนั้น และกล่าวขอบคุณ เห็นอย่างนั้น ถึงจะงงๆอยู่ แต่หมวดพงก็ทำตาม แล้วทั้งสองก็ได้เดินออกมาจากป่า หมวดพงทรุดลงกับพื้นพร้อมน้ำตา และลุงทัพก็พาไปพักที่บ้านของแก ตอนที่นั่งกินข้าวด้วยกัน ลุงทับแก่ก็เล่าให้ฟังว่า วัดที่หมวดพงเข้าไปนั้น ไม่ได้อยู่ในโลกนี้มานานแล้ว วัดนั้นเคยเป็นที่กักขังสิ่งบางอย่าง ที่ไม่ควรมีอยู่ สิ่งนั้นสิงอยู่ในพระพุทธรูป และมันหิวตลอดเวลา ทวดของทวดแก่เล่าต่อกันมาว่า วัดนั้นมันไม่ใช่วัด มันจะเป็นเหมือนลัทธิมากกว่า คนในนั้นใช้เครื่องเซ่นสังเวยให้กับพระพุทธรูป จากสัตว์เล็ก ไปเป็นสัตว์ใหญ่ จนสุดท้ายก็ได้ใช้มนุษย์ในการบูชา และหลังจากนั้นก็มีคนในวัดหายไปจนหมด และวัดนั้นก็ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย และก่อนที่หมวดพงจะขอตัวกลับ เขาก็ได้ถามถึงศาลที่ลุงทัพแกไหว้ก่อนออกมา ลุงทัพก็ตอบว่า นั่นเป็นศาลของเจ้าป่าที่ปกครองตรงนั้น ท่านจะคอยดูแลเวลาเราเข้าไปในป่า พอฟังจบ หมวดพงก็ได้คิดถึงตอนแรกที่เข้าไป ที่มีเสียงเตือนให้เขาออกจากป่าไป แต่เขาก็เลือกที่จะเข้าไป จนได้เจอกับเรื่องลี้ลับแบบนี้ เขากลับมาพร้อมความทรงจำที่ไม่มีใครเชื่อ และลูกน้องที่ไม่มีแม้แต่ศพให้เก็บ เขาเล่าทุกอย่างให้หัวหน้าฟังอย่างละเอียด ตอนแรก หัวหน้าของเขาก็ไม่เชื่อ และได้ส่งอีกทีมเข้าไปตรวจในป่า และชุดที่เข้าไปในป่านั้นก็ไม่ได้กลับมา อีกเลย